ครับ
ขายผักขายหยังนี่ล่ะ
ครับ
จ้า วันนี้แม่ไปบอกเพิ่นว่าเลขสิออก
ครับ
90 เด้อว่าซั่น 9009 พากันซื้อเอาโลด
9009 ก็ถูกบ่แม่
แม่น
แล้วงวดเมื่อกี้ถูกตัวไหนครับแม่ครับ
เที่ยวก่อนก็ 88 แม่ก็ไปบอกเพิ่น เพิ่นก็ถืก
พาด
แต่ว่างวดนี้แม่บ่ได้ฝัน
เอาแล้วงวดเมื่อกี้ที่ไอ้ 352
แม่น แม่ฝันว่าเห็นเด็กน้อย
ครับ
นั่งแก้ผ้าอยู่
เออ
แม่ก็เลยไปอุ้ม
ครับผม
ไปอุ้มบ่ขึ้น อุ้มเด็กน้อยผู้นั้น
ครับ
วันนี้แม่ไปกับแฟน แม่ก็เลยว่า เฒ่าอุ้มเอาลูก เพิ่นก็เลยไปอุ้ม อุ้มขึ้น ผู้พ่อน่ะอุ้มลูกขึ้น
ครับ
แม่ก็เลยตี 52
ถ้าตีดีๆ นี่
ถ้าตีดีๆ ก็ 352 เพราะว่าไปนำกันสามคน อุ้มย่างเฮียงกัน
ส่วนมากมาจากความฝันเหรอครับคุณแม่
แม่ 88 แม่ก็ฝัน
ป๊าด กี่งวดแล้วแม่ที่แม่ฝันมาที่เข้าติดๆ กันเนี่ย 90
แล้วก็ 88
ครับ
แล้วก็นี่แหละ
52 สามงวดแล้ว
แม่น คันผู้ตีเป็นสิได้ 352 ตรงๆ เลย
โอ้ มาจากความฝันล้วนๆ เลย
จ้ะ ฝันเอา
ฝันเอา มาแม่คือฝันแม่นแท้แม่เนาะ มาเจอแม่โดยบังเอิญ
แม่ไปขายผักแม่ก็บอกเพิ่นเด้อ
แม่ขายอะไรครับผม
ขายผัก ขายพริก ขายแนวอยู่แนวกินนี่แหละจ้ะ
ขายอยู่ที่ไหนครับแม่
อ้อมบ้าน
โอ้ มาอุดหนุนคุณแม่ได้นะครับผม คุณแม่ชื่ออะไรนะ
บุญนาคจ้ะ
แม่บุญนาค
จ้ะ
ฝันเอาอย่างเดียว
แม่น
มีหลายหางไหมครับแม่ เลขแม่เนี่ย
แม่บอกตรงๆ เลย งวดก่อนแม่ก็บอกเพิ่นว่าซื้อเลข 88 เด้อ บอกลูกค้าแม่ ถืกหมดซุคน
ครับ
แม่ไปขายบ้านนั้นบ้านนี้
ครับ
เลข 90 09 แม่ก็บอกเพิ่นซื้อ คันแม่นมันออก แม่บอกเพิ่น 10 190
190
มันออก 109
ป๊าด ส่วนมากเกือบสามตัวตลอดเลยนะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ แม่น คุณแม่ฝัน
งวดก่อนแม่บอกเพิ่นซื้อ 888 สามตัว
ครับ
แม่ก็บอกไว้อยู่ว่า 8 มันสิเป็น 3
มันออก 388
อาจจะมา 388 ก็ได้
ถ้าแปลดีๆ นี่เลขแม่เนี่ยสามตัวสามงวดเลยนะครับ
จ้า จ้า
แม่นบ่แม่
แม่น
ว้า ขนลุกเลยลูก ขนลุกเลยครับ <laughs> มาเจอคนฝันแม่นนะ
จ้า
แม่บุญนาคนะครับผม มาเจอคุณแม่โดยบังเอิญเนาะ คุณแม่อยู่
บ้านเดียวกันนี่แหละจ้ะ
บ้านเดียวกันนี่แหละครับแม่
แม่น
ทีนี้จะตามคุณแม่เจอได้ที่ไหนนี่
หนูมาเล่นอยู่นี่ประจำ
โอ้ แม่มานี่ประจำ
แม่น ใกล้เลขสิออกก็สิมานั่งเว้ากัน
โอ้ มาเก็งเลขกันอยู่ตรงนี้
แม่น
โอ้ แล้วสมัยก่อนที่ผ่านมาคุณแม่ก่อนจะ3งวดนี่ถูกบ่อยไหมครับ
แม่น แม่ก็ถูกเรื่อยเรื่อยมา
ถูกเรื่อยๆมาเลย
แม่น
ถูกบอกเขาหรือว่าซื้อเองครับแม่ครับส่วนมาก
ห่าลางเที่ยแม่ก็หยอด แม่ก็ซื้อ
ครับ
ก็ได้เทื่อละ5,000เทื่อละหมื่น แม่บ่กล้าซื้อหลาย
โอ้
บ่กล้าซื้อหลาย บ่กล้าเล่นหลาย ห่าลางเที่ยก็ได้5,000ห่าลางเที่ยก็ได้8,000ห่าลางเที่ยก็ได้หมื่น
ครับ ก็ถูกเป็นประจำ
แม่น
ก็คือบอก คนลูกค้าเราด้วย
แม่นจ้ะ
แม่ก็ขายผักปลูกเองเหรอครับแม่
ไปรับนำยายอยู่บ้านหวานใหญ่จ้ะ
อ๋อ
อั่น มื้อ อั่น งวดที่888แม่
เออ
บอกหมดซุซอย
ครับ
เลขออกมา มึงได้บ่ว่าซั้นได้อยู่ก็บ่ได้หลายดอกยายหนูบ่กล้าซื้อหลายหนูว่าจั่งซี้ย้านบ่แม่น
ครับ
หนูก็ไปบอกเพิ่นก็ตีให้ เอ้า 8 สามตัวพะนะมันก็ต้องเป็นสามอยู่ออกหน้า ยายอยู่ทางใต้เพิ่นก็ถูกสามตัว เพิ่นก็ได้เงิน50,000
โอ้ ป๊าด
เพิ่นก็ แม่ไปขายผักเพิ่นก็เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ซื้อแนวอยู่แนวกินสู่กิน
โอ้โฮ
จ้ะ
โอ้มาเจอของแท้เลยตัวนี้โอ๊ยผมก็ว่าแม่นั่งยิ้มอยู่ผมก็โอ๊ยขออนุญาตถามคุณแม่หน่อยนะ
<chuckles> จ้ะ
เออก็คือว่าถ้าแปลดีๆเนาะคุณแม่เนาะถ้าแปลดีๆเนี่ย3ตัว
แม่น
3งวดติดเลยนะคุณแม่นะ
แม่น บัดนี้แม่มาฝันอีก มื้อนั้นก็แม่สิว่ามันเป็น 52แม่ฝันเห็นผู้ชาย
ครับ เออ
ย่างกอดคอกันมา แม่ก็เลยตี55กับ52
ครับ มีไม่หลายหาง
แม่น มันไปออกข้างหน้าเลย
โอ้ครับ
559คันแม่นตีเป็นนะ
ครับ
แม่ฝันเห็นผู้เฒ่ากอดคอกันมาสองคน
ครับ
จ้ะ ก็เลยตี55กับ52
55กับ52
แม่น
ป๊าดถูกงวดละเท่าไรครับแม่ส่วนมาก
ห่าลางเทื่อก็5,000
อื
จ้ะ
มทุกงวดเลยไหมแม่
หนูได้มาสามงวดเรียงกันแล้ว มี88แล้วก็90 แล้วก็งวดนี้ล่ะ52
ครับ มาได้จากความฝันล้วนๆเลย
แม่นจ้ะ
อาถือว่าโชคดีนะวันนี้ทางช่องถือว่าโชคดีได้มาเจอคุณแม่เนาะแต่ว่างวดนี้ยังไม่ได้ฝัน
จ้ะ บ่จ้ะ บ่ทันได้ฝัน
อืมส่วนมากจะฝันช่วงไหนครับแม่ครับ
ยามวันพระจ้ะ วันพระ
วันพระ
แม่น
เดี๋ยวหลังวันพระเดี๋ยวลูกมาตาม
<chuckles>
อืม แม่บุญนาคนะครับผม FC เดี๋ยวจะมาตามให้นะครับคุณแม่ฝันแม่นนะครับก็คือว่ามาช่วยกันแปลเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ แม่น
เออมันถึงจะแตก3ตัวใช่ไหม
แม่น จ้ะ งวดที่หนูฝัน 109เพิ่นตีน่ะ
ครับ
เพิ่นตีบ่เป็น
ครับ
หนูฝันว่ามีผู้ชายมากำนม
เออ
ย่างมากำนมทางหลัง
ครับ
มากำนมมากอดทางหลังมากำนม บัดนี้ยายเพิ่นเลยตีเอาเพิ่นเลยว่า นมเป็นหนึ่งเป็นศูนย์ก็ได้ ผู้เฒ่าก็เป็นเก้า เว้ากับแม่
ครับ
เพิ่นเลยตี190
190
แม่น คันแม่นผู้ซื้อเป็นก็สิเฮ็ดหกประตู
ครับ
ตำเป๊าะเลย
โอ้ยต่ำละแม่มันออก 109นะแม่เนาะ
จ้ะ แม่น แม่ซื้อลอตเตอรี่190
ครับ
มันมาออกเลขสามตัวอีก109บ่
แล้ว ครับ
แม่น
ถ้าตีเป็นนี่โอ้โหรายการเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
รอบสองก็888
แม่น
คนก็ตีเป็น388 ก็เข้าอีก
จ้ะ จ้ะ หนูว่า ยายหนูฝันได้เลข888
โอ้
อ๋อ มันสิไปตียากหยังล่ะนางซั้น
ครับ
มันสิเป็น388ซั้นเพิ่นว่า
คนตีให้เขาถูกหลายไหมแม่
แม่น เพิ่นได้50,000
<chuckles> โอ้โห
แม่ถูกแต่เลขสองตัว
โอ้ เจอเซียนแล้วนะครับผมแต่งวดนี้ยังไม่ได้เนาะคุณแม่เนาะต้องรอให้คุณแม่ฝันก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้
บ่จ้ะบ่ทันได้ฝัน จ้ะ
FC เนี่ยช่วยแปลความฝันของคุณแม่ ฝันไม่หลายหางเลยใช่ไหมแม่ส่วนมากจะมีกี่หางครับผมส่วนมากเนี่ย
บ่จ้ะ ฝันเที่ยเดียวก็ตีเอาเลยจ้ะ แล้วก็เอามาเสี่ยง
ฝันครั้งเดียว
แม่น
วันพระ โอ้แสดงว่าคุณแม่มีเซนส์เกี่ยวกับทางนี้นะคุณแม่เนาะ
จ้ะ แต่กี้หนูก็ถูกมาตลอด
อืม ครับ
สามตัวหนูก็เคยถูก
ส่วนมากถูกสามตัวเหรอครับแม่
สามตัวหนูเคยถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าหนูก็เคยถูก
โอ้
ฝันได้หกตัว
ครับ
งวดที่มันออก868แล้วก็ 128รางวัลที่ห้า
ครับ
แม่เปิด แม่มาแต่ขายผักพอดี ยามมื้อแลงแม่ไปเอาผักมาสิมาจัดผัก แม่เลยเปิดเลขออกพอดี
ครับ
เปิดฟังพอดี นอนฟังอยู่เปล
เออ
ก็ถูกตัวที่เจ้าของฝันนั่นแหละ โอ๊ย แม่ได้รางวัลที่ห้าแม่ดีใจ
โอ้ถูกรางวัลที่ห้าก็ถูกมาแล้ว
<laughs> จ้ะ รางวัลที่ห้าถูกมาแล้ว
เห็นคุณแม่ยิ้มยิ้มเนี่ยโอ้โห พอมาถามมาซักประวัติโอ้โหถูก ประจำเลยนะครับ
จ้ะ
FC พิมพ์รอไว้นะครับเดี๋ยวทางแอดมินก็จะตามแนวทางคุณแม่ให้นะครับผมคือว่า
จ้ะ
คุณแม่ บุญนาคนะครับอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวจะตามให้นะครับเนาะคุณแม่เนาะคุณแม่อย่าเพิ่งหนีไปไหนเด้อคุณแม่ <chuckles> หลังวันพระใช่ไหมครับเมื่อคืนวันพระนี่แม่ไม่ได้ฝันบ่แม่
จ้ะ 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 <laughs> แม่นจ้ะ แม่ฝันอยู่แต่ว่าแม่ลุกก่อน แม่ลุกขึ้นมานั่งเล่นอยู่ประมาณ เล่นโทรศัพท์ประมาณตี 1นี่ล่ะแม่เลยมานอน
ครับ อืม
จ้ะ
ก็เลยไม่ได้ตัวเลขเลย
แม่น
เอาเป็นว่าวันพระหน้าใช่ไหมครับแม่
จ้ะ แม่ฝันว่าเขาจับ อั่น กิ้งก่าตัวทองน่ะ
เออ
มันยืนเรียงกัน จั่งว่ามาถามตา กิ้งก่านี่เพิ่นตีตัวใดพ่อ มาถามเพิ่นนี่ล่ะ
ครับครับเออลองตีดู FC
จ้ะ จั่งว่าหนูว่ากิ้งก่ามันยืนคู่กันมันสิเป็นเจ็ดบ่พ่อ รึมันสิเป็น77หนูว่า
77เหรอแม่
จ้ะ รึเป็น74 <chuckles> จั่งว่ายืนเว้ากันอยู่จ้ะ
77กับ 74 ต่องวดไว้ก่อนก็ดีนะแม่เนาะ
จ้ะ
77กับ74
แม่น
แต่ถ้าจะให้ชัวร์นี่ก็คือ
ตีเอา
ครับสินหน้าเนาะแม่เนาะ
แม่ต้องตีจ้ะ
กิ้งก่ายังไงนะแม่
กิ้งก่าตัวใหญ่จ้ะ มันตัวใหญ่แต่ว่า
ตัวสีอะไรครับ
สีทองทอง
สีทองสองตัว
แม่น
ยืนคู่กัน
แม่น แต่ว่าหนูมาถามเพิ่น พ่อหนูฝันอีกแล้วเดะ หนูฝันเห็นกิ้งก่าทองตัวบักใหญ่ยืนเรียงกัน
ครับ
มันสิเป็นเลขเก้าบ่ จั่งว่ามาเว้ากับพ่อมาแล้วมาแล้ว
อืม แล้วแม่ตีเป็นตัวไหน
อีแม่ตี 77
77
แม่น
แล้วก็ 74
แม่น
โอ้ แล้วก็ เอาต่องวดไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ๋อ เอาเดี๋ยวลูกจะมาตามอีกทีนะแม่นะ
จ้ะ
ครับ เอาขอบคุณคุณแม่ครับผม ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับผม แนวทางนะครับของแม่บุญนาคนะครับผม คุณแม่ฝันแม่นนะครับ งวดที่แล้วก็ถ้าตีดีๆก็ได้ 3 ตัวเลยนะครับ ก็ถูกเป็นประจำนะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ได้แรงใหม่นะครับ FC ครับผม ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ถ้ามัน